คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่ควรทำตามนะครับ โอ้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  ไหลลูกไหล ไหลลูกไหล กิเลนกิเลน ไปลูกไปไปลูกไป เหรียญมา อ่ะอ่า มาปะคิดว่ามาปะผมว่าน่าจะมาแหละ นะ ลุงว่าน่าจะมาอยู่ เขาไม่ได้ใจร้ายอะไรหรอกพี่เขาอะพี่เขาน่าจะให้ลุงอยู่ แหม ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอก ลุงรู้นะโอ้โหผักเต็มเลยเอาผักมาทำไมครับเนี่ย สองตัวแล้วนะเตรียมตัวนะ สองตัวแล้วนะครับ มาหรือเปล่าครับ เงียบเลยนะ ผักมา มีเหรียญไหม ต่อเหรียญนะโอ้โห ไม่ต่อเหรียญเลย อะไร อ่าฮะ ปลาล้ำปลาเหลือ แนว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  มาลูก จะครึ่งทางแล้วครับ จะครึ่งทางแล้ว โอเคสวยเฉียบ สุ่มอะไรลูก ผักโอ้ย ยังไงลูก เกมนี้เติมไป100ดันไปกดเบ็ด100หมดเลยเอ้า แล้วไม่ดูดีๆเล่าเลย บ้าบอ นะแต่ถ้าเข้ามานะแต่ถ้าอยู่ๆกดทีเดียวเข้าอย่างเงี้ยฟุกเข้า นะโอ้โหอร่อยเลยเอ้ย เป็นหมื่นนะ <laughs> ฟุกเข้าอ่ะ เนี่ยลุงรอจังหวะนั้นอยู่เนี่ย นะ อย่างน้อยเนี่ย1,000 2,000เนี่ยได้แน่ๆ100อ่ะ นะ รอเนี่ยตอนนี้นั่งรอ ถามจะซื้อไหม ไม่ซื้อ วันนี้มาไวแบบ นั่งเล่นขำๆนั่งคุยกัน เนาะนั่งคุยกันนั่งเล่นขำๆยาวๆ เอ้ย2ตัวแล้วนะเอาแล้วเนาะตาลายเหรอ ตาลายอะไรล่ะ ตาลายกิเลนนะ เอา ก็ต้องดูให้ชิน แม่ นี่ไง เยี่ยม ตอดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ เราลองเปลี่ยนคอนเทนต์ไหม นั่งหลับ นะเผื่อมีคนมาดูไงนั่งหลับ แม่ นั่งหลับกลเลยอะนั่งกลเลยอะคิดว่าจะมีคนดูไหม เหงาจัดจัด อ่าฮะ อ๋อ อีหยังวะ เทอร์โบได้ไหมเทอร์โบได้ไหม อีก50 ทีนี่ เทอร์โบไง โบช้าเผลอช้ากว่าธรรมดาอีก คอยดู ไป ช้ากว่าธรรมดา ดู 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 ตาลายหนักกว่าเดิมอีก นะเทอร์โบเนี่ยตาลายหนักกว่าเดิมอีก ไม่เห็นจะบงจะโบเลย แม่พี่ นะ2 ตัวนี่พี่ ไม่ใช่ TikTok นอนหลับ คนดูเป็นพันอ๋อ นอนหลับแล้วลุกขึ้นมาเต้นเนี่ยกระดองกระแดงกระดองกระแดง ใช่ไหม คนให้ของขวัญเนี่ย ลุงลองทำดีไหม อ่ะ นอนเฉยๆเนี่ย เขาส่งอะไรมากวนกระดองกระแดงกระดองกระแดง อ่าฮะ มา สักทีดิพี่ น่า สักทีดิกิเลน รออยู่เนี่ย แม่ สักนิดสักหน่อย โอ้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  แต้มแต้มตะแดม ผมจะส่งไม่อั้น อย่า มัน หลอกแดกนี่ไม่รู้ว่า มันเกินไปแล้วคนมานั่งเล่นโดยที่แบบ คนมานอนอ่ะนะโดยที่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ อย่างของลุงอย่างเงี้ยเขาไปเล่นอะไรก็เรื่องของเขาใช่ไหมล่ะเงินเขาไง แต่นี่คือแบบ นอนเฉยๆอ่ะ ไม่ทำอะไรเลยอ่ะมาปุ๊บ ก็นอนอ่ะมัน ไม่ใช่แนวอ่ะนะ ลุงทำไม่ได้แล้วก็ไม่พูดอะไรด้วยนะ พวกเนี้ยสังเกตป่ะ มันไม่พูดอะไรเลยเว้ยมันมาปุ๊บมันก็นอน มาแบบโอ้ thank you bro thank you thank you bro แค่เนี้ย แล้วมันก็นอนต่อ อ่ะแล้วมันก็นอนต่อ โอ้ thank you thank you แค่นั้นอะ อะไรอ่ะ แต่คนก็ชอบดูเนาะ บางคนก็แบบ เปิดไปนอนไป เห็นแบบ นะบางคนอะเปิดไปด้วยเหมือนมีคู่นอน สะดุ้งก็สะดุ้งพร้อมกันใช่ไหม แต่ประเด็นคือยังไง มาเลยเปล่าถังเงิน ถังโอ้โหถังไม่มา ชิบหายแล้วโอ้ ลุงงี้ไม่ซื้อให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยวะ ใช่เงียบมันไม่พูดอะไรเลยอ่ะพวกเนี้ย ซื้อแม่งเลยปิดเทอร์โบด้วย5ตัว ฮะสปินล้วนเลยเหรอ ฮะ ไม่มีคูณเลย ฮะ ตอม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  มีแต่สปิน บอกเลยรอบนี้อย่างแย่ ถ้าเขาแบบไม่ไหลให้ลุงจริงๆนะคือแบบแย่เลย นี่คือแบบแย่มาก ตัวทองมา ไหลต่อ สวยคูณ4เอาว่ะ เอาว่ะ ไหลต่อไหมไม่ต่อ เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะข้าม ลุงลองงีบสักชั่วโมงได้ไหม นั่งหลับสักชั่วโมงอย่างเงี้ย คิดว่ามีคนมาปะ ตื่นมาแม่งก็ไม่มีคนเท่าเดิม นะเอาจริง ทำจมูก ต้อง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  ขอไหลอีกดอกหนึ่งพี่ ไหลแบบ แน่นๆอีกสักดอกหนึ่งนะ ไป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  โอ้โห เดี๋ยวได้เจว่ะ จะได้เก็บคูณต่อ มีเหรียญไหม มีเหรียญปะตัวเคก็ได้อะแถว2อะโอ้โหเฮ้ยสวยถุงเงินลง ทำดิ คูณ9ละ ไปลูกไปก็ไปลูกไปตัวเจมาครับตัวเจมา ยังไงหรอก อ่ะฮะ แต่น้ำตามน้ำตาน้ำตาน้ำตา ยังไง5 ทีพี่อย่าพึ่งไป อย่าพึ่งไป ใจเย็นๆคูณ12แล้ว ตัวเจมาได้ปะ โอ้ ทำไมไม่มีตัวเจนะ ให้ตายเถอะ โอ้ โอ้เหรียญมาแบบนี้เรียบร้อยเลยครับ12,000โอ้ อร่อย เอาว่ะ สปินล้วนๆ เอาว่ะ กิเลน สปินล้วนๆโอ้ my god 20,000เลยเหรอ 22,000แตกเฉยเลย กิเลน โอ้ my god เฉียบคม <laughs> แล้วกดไปเท่าไหร่อ่ะ 7,500 ป่ะ ใช่ไหม 7,500 ได้เท่าไหร่วะ จะ 15,000 แล้วนี่หว่า ใช่ไหม มาสปินล้วนว่ะ แตกว่ะเขาแตกดีครับ นะ ขอเนียนๆสวยๆแบบนี้แหละ สบายสบาย เนี่ย 15,000 แล้วเนี่ย 15,000 แล้วเนาะ นั่งเล่นชิวๆขำๆ มาละ พอแล้วลูก ไม่เอาแล้วก็ได้ เอาอะไรอ่ะ ค้างเหรอ ขอบคุณครับ สวยสดงดงาม ไปอีกหนึ่งดอกนะกิเลนนะ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปได้ว่า ไม่จำเป็นต้องได้คูณเยอะอะไรเวอร์วังอะไรขนาดนั้น นะ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม <laughs> ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงหลามด้วยนะครับ หากทุกท่านยังอยากดูคลิปต่อ สามารถดูได้ที่รายการด้านข้างได้เลยนะจ๊ะ